ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Warzone Mobile นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงปืน SMG ที่ติด META ในช่วงนี้มากๆนะผมก็คือ FJX Horus นั่นเองนะครับผม ผมบอกเลยว่าเป็น SMG ที่โหดแล้วก็โกงมากๆนะผม หลังจากอัปเดตซีซั่น Reload มาเนี่ย ผมบอกเลยว่าโหดสุดๆเลยนะครับผม ก่อนหน้านี้มันก็โหดอยู่แล้วนะ ตอนนี้โดน buff มาอีกยิ่งโกงกว่าเดิมอีกนะครับผม ใครยังไม่ได้ดูว่าอัปเดตซีซั่น4 Reload นะครับผมมีอะไรบ้างนะ ก็เข้าไปดูกันได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นตัว i ไว้ตรงขวามือนะ เดี๋ยวไปดู เกมเพลย์กันดีกว่านะครับว่า FJX Horus เนี่ยมันโกงขนาดไหนนะครับผม แล้วก็มันโหดอย่างที่เขาบอกจริงไหมนะ เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีของแต่งปืนด้วยนะครับผม อย่าลืมไปดูกันนะ เดี๋ยวไปรับชม เกมเพลย์กันดีกว่าครับ
Survive to redeploy fallen teammates and earn points to return them faster. One of your allies is back in the game. Enemy dropping into the AO. Stay vigilant. Resurgence window is about to close. Got gas inbound. Safe zone relocated. Enemy dropping into the AO.
Enemy dropping into the AO. Keep it up. You've got gas inbound. Safe zone relocated. Only five left. That's a win. Proper job.
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับปืน FJX Horus ผมบอกเลยว่าเป็นปืนที่โหดมากๆเลยนะ แล้วก็โกงมากๆนะครับผมหลังจากอัปเดต SEASON 4 Reload มานะครับผมใครอยากเติมเกม Warzone ราคาถูกนะครับผมผมก็แนะนำร้าน
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดสุดคุ้ม โดนใจ สามารถเติมได้ที่แอดไลน์ Richman X อย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะคะว่าจะเติมเกมอื่นๆ ผ่านเว็บไซต์ ซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ด้วย พร้อมบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกม 24 ชั่วโมง เติมถูก เติมง่าย เติมเข้าไว ต้อง Richman Shop
เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนนะครับผมก็ของแต่งผมอาจจะไม่เหมือนใน เกมเพลย์นะครับไอ เกมเพลย์ที่ผมเล่นไปนะครับผมมันก็จะเป็นคลิปที่ผมเล่นก่อนที่จะอัปเดต SEASON 4 Reload นะแล้วคือพออัปเดต SEASON 4 Reload มาเนี่ยไอ FJX Horus มันมีชุดแปลงเสริมด้วยนะครับมันก็เลยทำให้ของแต่งบางอย่างเนี่ยมันไม่สามารถใส่ได้นะครับผมก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะแต่ผมบอกเลยว่าของแต่งใหม่ที่ผมเอามาเนี่ยบอกเลยว่าโหดมากๆเลยนะแล้วก็โกงกว่าใน เกมเพลย์แน่นอนนะครับผมเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าของแต่งใหม่เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะ ต่อไปกันที่อันแรกกันดีกว่านะครับทุกคนก็คือปากกระบอกปืนนะปากกระบอกปืนผมจะใช้เป็นปลอกเก็บเสียง HMRES นะครับผม mod 4นะข้อดีคืออะไรนะครับผมก็คือไม่สามารถตรวจพบโดยเรดาร์ได้แล้วก็ความเร็วกระสุนนะบอกเลยว่ายิงรัวโคตรๆแล้วก็ไม่ขึ้นในเรดาร์ด้วยนะครับผมแล้วมันจะไม่ขึ้นในแผนที่นั่นเองนะบอกเลยว่าโคตรโหดแป๊บเดียวรูดร่วงเลยนะครับผมโหดมากๆเลยนะ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นชุดแปลงนะ ก็จะเป็นชุดแปลงแจ็คซิมิต้านะครับผมก็จะเป็นชุดแปลงใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในซีซั่น4 Reload เองนะครับผม บอกเลยว่าดีมากๆเลยนะ ข้อดีคืออะไรนะผมก็คือความเร็วและระยะกระสุน การควบคุมการสะบัดของปืน แล้วก็ความเสถียรการเล็งขณะยิงนะครับผม แล้วก็การควบคุมแรงดีดของปืนนะ ทั้งนิ่งทั้งแรงแล้วก็ยิงรัว แถมยิงไกลด้วยนะ โกงมากๆเลยนะครับผมสำหรับอันนี้นะ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นที่ใต้กระบอกปืนนะ ใต้กระบอกปืนผมใช้เป็นที่พักมือ MSP 98 นะครับผม ข้อดีคืออะไรนะ ข้อดีก็คือความเร็วในการเดินขณะเล็ง แล้วก็แรงสะบัดแนวตั้งนะครับผม ที่ผมใช้อันนี้เพราะว่าอะไรนะครับผม เพราะว่าอัปเดตมาเนี่ยปืนนี้จะลั่นเร็วมากๆนะครับผม ข้อเสียก็คือมันจะดีดนั่นเองนะ แล้วก็ต้องมีแบบของแต่งที่ช่วยในแนวตั้งเนี่ยให้ปืนมันไม่ดีดมากนั่นเองนะครับผม การควบคุมแรงถีบของปืนนะครับผม แล้วก็ความเร็วการเคลื่อนที่นะ บอกเลยว่าจะทำให้ปืนนี้นิ่งมากๆเลยนะครับผม ต่อไปผมจะเป็นพานท้ายนะ พานท้ายเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราเล่นง่ายขึ้นเนี่ยนะครับผม คือผมจะใช้เป็นพานท้ายมอดไลท์พานท้ายนั่นเองนะครับผม ข้อดีคืออะไรนะ ข้อดีก็คือความเร็วจากท่าวิ่งสู่ท่ายิง ความเร็วการเคลื่อนที่ ความเร็วการเดินขณะยิง แล้วก็ความเร็วในการเล็งผ่านศูนย์นะครับผม ก็ทำให้เราเล็งเร็วขึ้น วิ่งได้เร็วขึ้นนะครับผม แล้วก็พลิ้วขึ้นนะ เพราะว่าพอเราเปลี่ยนของแต่งใช่ไหมครับ จะทำให้ปืนนี้พลิ้วน้อยลงนะ เราก็ต้องใส่ของแต่งปืนมันพลิ้วขึ้นนะครับผม ประมาณนี้นะ อันสุดท้ายนะครับทุกคนก็คือกระสุนนะ กระสุนผมจะใช้เป็นกระสุน 9 มม เกรดสูงนั่นเองนะ ข้อดีก็คือความเร็วกระสุนแล้วก็ระยะความเสียหายนะครับผม ก็จะยิงได้ไกลขึ้น แล้วก็ความเร็วกระสุนเนี่ยจะเร็วมากๆเลยนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับของแต่งของปืน FJX Horus นะครับผมก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะที่ของแต่งมันไม่เหมือนใน เกมเพลย์นั่นเองนะ เกมเพลย์ที่ผมเล่นไปแล้วก็ผมมาทำคลิปเนี่ยมันคนละเวลากันนั่นเองนะครับทุกคนก็ต้องขอโทษด้วยนะแต่ผมบอกเลยว่าของแต่งใหม่เนี่ยทำให้ปืนเนี้ยโกงมากๆเลยนะแล้วก็โหดกว่าเดิมมากๆนะครับผมประมาณนี้นะครับใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมใครยังไม่ได้ดู 5 อันดับปืน META ที่ดีที่สุดในซีซั่น4ก็อย่าลืมไปดูกันได้นะครับผมผมบอกเลยว่าปืนเนี้ยติดอันดับ1เลยนะครับผมโหดมากๆเลยนะสำหรับปืนนี้นะครับผมเราไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ